รัฐบาลนี้บริหารมาเกือบปีเกือบไม่เหลืออะไรให้ประชาชนหวังได้อีกแล้ว นอกจากน้ำข้าวต้มชื่อดิจิตอลวอลเล็ตชามเดียวเนี่ยครับ และเพราะเกือบปีที่ผ่านมา ผลงานรัฐบาล ผมไม่สสาธยายแล้วครับบอกตรงๆว่าสุดเฮยจริงๆทุกด้าน แต่สิ่งหนึ่งที่อยากขอกราบเรียนก่อนจบสุดท้ายก็คืออยากจะบอกสั้นๆว่า ขอให้รัฐบาลได้รับทราบ แม้จะเปลี่ยนไปใช้ แอปทางรัฐ แต่ดิจิตอลวอลเล็ต จะเป็นแค่ทางรอด ของประชาชนคนจนและกลุ่มเปราะบาง ชั่วคราวเฉพาะกิจเท่านั้น แม้มันอาจจะเป็น ทางรอดของบางพรรคการเมือง แต่ที่แน่นอน ไม่ใช่ทางรอดของประเทศ